One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าทุกคนค่ะ วันนี้โตโต้มายืนอยู่ที่ไหน ทำอะไรค่อยติดตามรับชมกันด้วยจ้า มายืนยิ้มเป๋อยิ้มเป้ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะ วันนี้โตโต้เดินทางมาเยี่ยมบ้านแม่ป้านะคะ หรือพี่สาวของแฟนโตโต้นี่เองค่ะมาถึงหน้าบ้านเขาแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็มากับ อีหลาน้อยของเรานี่แหละค่ะจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วบริเวณรอบๆนี้นะคะ คนค่ะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปทางในบ้านเขานิดนึงนะคะ บ้านป้าก็สามารถเข้าตรงนี้ก็ได้นะคะแต่เราไม่เข้าเราจะไปเข้าด้านหลังด้านข้างหน่อยนึงเด้อค่ะ เอาตามไปด้วยกันเลยเด้อจ้า ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้เด็กๆก็หาปั่นจักรยานกันเล่นนะคะอากาศวันนี้ก็อึมครึมหน่อยนะคะ สลัวสเลเชียว อุ๊ยทำไมมีควันออกมาจากตรงนี้คะบ้านคุณป้านะคะเดี๋ยวจะให้ดูบริเวณบ้านแล้วก็ ไปทักทายเขาหน่อยนึงนะคะ เขาเข้ากล้องด้วยนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอนะคะคลิปนี้อาจโอ้อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวมากนะคะ เอาลูกของป้าก็มาเราก็มาค่ะพอดีวันหยุดใครก็มาเยี่ยมเขามาเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อเขานะคะลูกชายป้านะคะ อุ้ยเขาบอกว่าคุณลุงก่อไฟนะคะ สงสัยตรงนี้เขาก็สามารถนั่งผิงไฟได้ค่ะตรงสวนนี้นะคะทุกคนค่ะ สามารถนั่งตรงนี้ได้ค่ะโรแมนติกเชียวนะคะแต่เรานั่งกันด้านในนะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนเขาก็จะตั้งโต๊ะแถวหลังบ้านนี่ค่ะ ลูกชายเขานะคะเขาเห็นเราถ่ายวิดีโอเขาก็ไม่ค่อยพูดก็โอเคอยู่ ปกติถ้าหน้าร้อนมานะคะสองสามเดือนก่อนก็ ตั้งโต๊ะบริเวณนี้นะคะแต่วันนี้มาไม่ได้ว่าเป็นวันสำคัญอะไรนะคะปกติก็จะมาเยี่ยมเขา นี่แหละค่ะบ้านเขานะคะให้ดูหน่อยนึง ทางนี้เป็นโรงจอดรถหรือว่าโรงไอ้ที่เขาเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆทำงานหรือว่าทำสวนต่างๆของลุงเขานะฮะ นี่แหละค่ะสวนเขา บริเวณบ้านก็กว้างเหมือนกันนะคะบ้านเขาก็อยู่ชานเมืองนะคะเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ชื่อว่าเมืองเนเดอร์นะคะเนเดอร์ นะคะ เขาอยู่ด้านในก็นู่นอยู่ในบ้านนะคะกับแฟนโตโต้ก็อยู่ในบ้านค่ะ นี่แหละค่ะปกติก็จะมาเฉพาะวันเกิดลุงหรือวันเกิดป้านะคะจะมาบ้างนะคะ จะมาหากันปีละครั้งแต่ปีนี้ มันก็ช่วงโควิดโคโรนาก็ไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วค่ะ วันนี้ก็เลย มาเยี่ยมเขาหน่อยนึงนะคะ ก็ได้ต้นไม้ดอกไม้ล่ะค่ะมาฝากเขานะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปในบ้านนะคะให้ชมบริเวณรอบๆนอกหน่อยนึงค่ะนี่แหละค่ะ พอหน้าหนาวมาอะไรก็สลัวเสลียนะคะไม่ได้โร่งเหมือนหน้าร้อนนะคะ ดอกไม้ก็ นี่แหละค่ะที่ยังเหลือที่ทนหนาวได้ก็จะมีดอกไม้ สำหรับฤดูหนาว นะคะทุกคนค่ะนู่นหลังคานู้นบ้านเพื่อนบ้านนะคะนี่คือตัวบ้านนะคะของ บ้านป้าบ้านพี่สาวแฟนโตโต้เองนะคะ เมืองนี้ก็ห่างจาก เมืองโตโต้สี่สิบกิโลเมตรได้นะคะ เขามีฟืนด้วยนะคะนู่น ตรงนู้นเขามีที่เก็บฟืนเก็บอะไรนะคะเห็นลุงกับป้าบอกว่าบางวันเขาก็ก่อไฟตรงนี้เนาะสองตายายเขาก็นั่ง กันตรงนี้ได้นะคะ เอา ว่ากันไปนะคะนี่แหละค่ะ หน้าหนาวมาก็จะดูประมาณนี้นะคะทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านให้เห็นกันนิดหนึ่งนะคะว่าเขาอยู่กันยังไง เขาอาจจะไม่เข้ากล้องด้วยมากแต่ก็ได้เห็นหน่อยหนึ่งแล้วกันเด้อจ้า เปิดประตูเข้าไปสรีว่าใครอยู่บ้าง นะคะ ทุกคนค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ดูสิหลานน้อยก็อยู่นี่นะคะ นู่นแม่ป้าก็อยู่นู่นค่ะ อืม พ่อลุงก็อยู่นี่แฟนก็อยู่นู่นนะฮะ นี่แหละครับบริเวณบ้านเขาหน่อยหนึ่งนะคะ อืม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  จีดีดี จ้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คงลาลงไปตรงนี้เลยค่ะกับลุงกับป้านี่แหละค่ะ กลับบ้านแล้วนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ